สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำ quest The Box นะครับ เอ่อ อันนี้นะครับ The Box A mystery box has a appeared on the building apart Transport the box to the end ก็คือคุณจะต้องเอาบล็อกสีฟ้าอันที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับ ไปที่ไอ้ตรงกล่องสมบัติให้ได้ โดยวิธีที่ใช้คุณจะใช้ที่ง่ายที่สุดนะที่ผมแนะนำก็คือวิธีที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับทุกคนก็คือ วิธีทำบั๊กไปนะครับอ๋อแป๊บนึงนะ อย่างนี้น่าจะได้นะทุกคน ผมคิดว่า โอเคแล้วก็เอาบล็อกสวิตช์แปะ ส่วนบล็อกสวิตช์นะครับบล็อกสวิตช์ซื้อได้จากตรงในช็อปราคา สี่สิบห้าครับอันนี้ แล้วก็วางบล็อกเก่า ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ผลเปล่านะมาลองดูกัน น่าจะได้นะครับทุกคนโอเคแล้วผมขอพูดอะไรสักหน่อยก็คือว่าช่วงนี้มัน บางทีวิวมันแบบว่า วิวมันน้อยอะครับทุกคนผมก็มีท้อบ้างแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากหรอกครับ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ให้ผม จะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับทุกคน คนดูน้อยมากเลยคลิปคลิปที่ลงไปเมื่อ หลายวันก่อนนะครับ ก็คนดูค่อนข้างน้อยครับ เออ แล้วก็ผมลืมบอกว่าไอ้บล็อกไอ้เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเปลี่ยนแบบเป็นสุ่มบล็อกไปเรื่อยๆอะไรตรงนี้อะครับ โอ้ my god ผมจะตกถึงบล็อกไหมเนี่ยผมจะตกถึงไหมเนี่ยผมผมน่าถึงไหมเนี่ยเออเอาใหม่แล้วทุกคน เดี๋ยวคราวนี้ผมตั้งใจทำว่าเดี๋ยวนี้ผมจะตั้งใจทำว่า เมื่อกี้นี้เหมือน มันเลยไป เดี๋ยวทำใหม่นะทุกคนอ๋อแล้วทำไมบล็อกนี้มันหายไป สตาร์ทใหม่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ วิวผมมันน้อยแบบว่าอยู่หลักร้อยมันก็ลดเหลือหลักสิบอะไรอย่างนี้ แต่ผมไม่รู้นะว่าตอนตอนลง ตอนผมลงคลิปคนดูจะเท่าไหร่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยที่ผมอัดคลิปอยู่อะคลิปที่คลิปที่รีวิว skill ใหม่ของแบบเอ่อ ability war ครับทุกคนวิวมันน้อยมากเลยนะ ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่อะผมไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อืมรอดูแล้วกันผมก็หวังนะว่ามันจะเพิ่มขึ้นอ่ะ โอเค ตึ๊บตึ๊บ lunch แล้วก็ไปเลย let's go เดี๋ยวไปแบบไวๆนะครับ เพราะว่า ถึงช้าเดี๋ยวมันสุ่มเจอ skill อะไรแปลกๆเอ้ยเดี๋ยวมันสุ่มเจอบล็อกแปลกๆแล้วถึงให้มันไวๆเลย นี่ครับ โอเค ได้แล้วนะทุกคนได้มาแปดร้อยแปดร้อยโกกับบล็อกบล็อกปริศนาหนึ่งบล็อกนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าต้องไปถึงกล่องเหรอไม่รู้สิทุกคนแต่ว่ามาถึงตรงนี้ก็น่าจะเสร็จ quest เลยนะ quest นี่ได้เงินเยอะมากเลยนะ เพราะว่ามันได้ตั้งแปดร้อยโกนะครับทุกคน โอเค แล้วก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ถ้ามีอะไรมาแนะนำผมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe ผมนะครับทุกคน